แยกท่าพระกรุงเทพมหานครเคยมีผลไม้ อร่อยขึ้นชื่อจนที่อื่นสู้ไม่ได้ ถ้าพูดถึงผลไม้ที่หวานจนกินกับข้าวเหนียวมูนได้ คงหนีไม่พ้นที่จะคิดถึงผลไม้รสหวานอย่าง มะม่วง ทุเรียนและขนุน ที่ในบางพื้นที่นิยมกินกับข้าวเหนียว แต่แยกท่าพระ กรุงเทพมหานครในอดีตเป็นพื้นที่สวนผลไม้และมีผลไม้ชนิดหนึ่งขึ้นชื่อและหวานอร่อยกว่าพื้นที่อื่นๆจนนำมากินกับข้าวเหนียวได้นั่นคือ มะไฟ คุณภาสิทธิ์จิตภาษาอดีตนักเขียนอาวุโสของนิตยสารศิลปวัฒนธรรม อธิบายเรื่อง มะไฟแยกท่าพระไว้ดังนี้ เมื่อตอนผมเด็กๆนั้นมีเพลงร้องอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเด็กๆชอบร้องกันคือ มะไฟเดือนห้ามะฟ้าเดือนหกฝนฟ้าไม่ตกท้องขึ้นท้องพอง และเพราะเด็กร้องนี่เองเนื้อเพลงมันจึงเพี้ยนไปจนเอาสำมิได้ เพราะคำ มะฟ้า นั้นไม่รู้มันผลไม้อะไร บางคนก็บอกว่า ลูกหว้า คือ ลูกหว้าเดือนหก เพราะลูกหว้ามันออกเดือนหกแต่เด็กมันร้องเพี้ยน แต่อย่างไรก็ตามเดือนห้านั้นเป็นฤดูของมะไฟ ท่านที่มีภูมิลำเนา อ่านภูมิลำเนาก็พอ ไม่ต้องใส่มิ อยู่ในกรุงเทพมหานครนี้แลมีอายุในปูน สามสิบลบสี่สิบ เวลาตามการเขียนต้นครั้งแรกปัจจุบันน่าจะเป็น เจ็ดสิบลบแปดสิบ ท่านคงจำได้ว่าพอมะม่วงวายหรือ ยังไม่ทันวายดีก็มีมะไฟแทรกเข้ามาขาวตลาดไปหมดและถิ่นที่ดกและรสดีมีมากก็คือ ท่าพระ แหมพูดแล้วน้ำลายไหล เพราะอะไรหรือ ก็เพราะละแวกนั้นมันละแวกสวนผลไม้ละสิครับแต่ก่อนนี้ ทุเรียนเอยมะม่วงเอยมังคุดเอยมะไฟเอยล้วนรสดีดีทั้งนั้นในละแวกนี้ ในระยะรัศมี สาม กิโลเมตรจากสี่แยกท่าพระออกไปนี่มันสวนผลไม้ที่ว่ามานี้ทั้งนั้น บางท่านอาจจะว่า เฮ้ยมันก็สวนผลไม้ทั้งนั้นละวะแต่ก่อน นี่นะ มันก็จริงแต่ที่ผมว่านี่หมายถึงผลไม้เหล่านี้ และรสดีกว่าที่อื่นโดยเฉพาะมะไฟ มะม่วงมังคุดนั้นที่อื่นอาจจะรสดีเท่า แต่ที่นี่ไม่เลวกว่าที่อื่น ทุเรียนแม่น้ำอ้อมเมืองนนท์นั้นรสดี แต่ที่นี่ก็ไม่แพ้และโดยเฉพาะมะไฟที่นี่ยอดที่สุด มะไฟที่นี่ ท่าพระบางลำเจียกนี่ หวานไม่มีที่ไหนเท่า พันเนื้อขาวลูกรี หวานขนาดกินกับข้าวเหนียวได้เหมือนอย่างมะม่วง ตลาดท่าพระรุ่งเรืองนั้นก็ไม่พ้นสวนมะไฟ จากถนนเพชรเกษมเข้ามาหาคลองบางหลวงนี้ก็สวนมะไฟทั้งนั้น คอละกันไปกับมะม่วง ทุเรียน ตรงนี้มีคลองสามคลองเป็นทางระบายของสวนออกสู่ตลาดหน้าวัดกลาง ในคลองบางหลวงย่านตลาดพลูคือ คลองต้นไทรปากคลองไปออกตรงหน้าวัดมอญ วัดราชคฤห์ คลองระหว่างคลองต้นไทรกับคลองบางลำเจียก ปากคลองอยู่ตรงข้ามคลองสำเร อยู่ระหว่างวัดจันทารามกับวัดอินทาราม คลองบางลำเจียกซึ่งปากคลองไปออกตรงหน้าวัดอินทาราม ใต้ แล้วสวนมะไฟและผลไม้ขึ้นชื่ออื่นๆของท่าพระหายไปเมื่อใดหายไปได้อย่างไร คำตอบก็คือเมื่อมีการตัดถนนเพชรเกษมที่ดินจึงมีราคาขึ้นหลายเท่าตัว เกษตรที่เป็นเจ้าของสวนและไม่ได้เป็นเจ้าของสวนเองก็ค่อยๆจากไปพื้นที่แยกท่าพระสวนผลไม้กลายเป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัย คลองทั้งสามที่ว่าก็ถูกเบียดแคบตื้นเขิน และผลสุดท้ายก็ตันเพราะถูกถมเอาที่ มีเหลือมาทะลุถึงถนนเพชรเกษมอยู่คลองเดียวคือคลองต้นไทร